สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กำลังจะขับรถมุ่งหน้าไปยังอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งมาเจอวิว ภูเขานะครับที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็เลยเก็บวิวที่สวยมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิวภูเขาสวยๆกันนะครับ โอ้โหวิวสวยมากๆนะครับคุณผู้ชมดูครับ เป็นภูเขาอยู่เบื้องหน้าของเรานะครับ สวยงามมากๆครับ นี่คือวิวภูเขาถนนเส้นอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์จะไปยังอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งเป็นถนนที่ตัดผ่านภูเขาสวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้ถนนก็สวยครับคุณผู้ชมครับสวยงามเหลือเกินครับถนน ภูเขาสวยถนนสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะขึ้นเขาแล้วนะครับ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ศาลเจ้าแม่เอราวัณนะครับเมื่อสักครู่นี้ผ่านศาลเจ้าแม่เอราวัณ ตอนนี้ก็ขึ้นเขาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง เป็นภูเขาที่ไม่สูงมากแล้วก็สวยงามนะครับวิวสวยนะครับคุณผู้ชม ก็ ดูวิวไปพร้อมๆกับผมเลยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ วิวสวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับ เป็นเส้นทางจากอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มุ่งหน้าไปยังอำเภอเต่างอย อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ โอ้เขตอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากผมไม่เคยมาเส้นทางนี้เลย อันนี้จากอำเภอเขาวงนะครับ ที่ผมมุ่งหน้าไปเมื่อสักครู่นี้เห็นป้ายเข้าเขตอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ แต่ว่าก็จะไปสกลนครได้นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่บนภูเขานะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนภูเขาอยู่นะครับคุณผู้ชม ชมวิวไปเรื่อยๆพร้อมกันเลยนะครับ ตอน นี้ถึงสถานีตำรวจภูธรอะไรนะครับกกตมครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอะไรครับเมื่อสักครู่นี้โอ้ คุณผู้ชมครับแถวๆนี้ เป็นภูเขาทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับไปอำเภอดงหลวง75กิโลอำเภอเต่างอย31กิโลเมตรเองนะครับไปเต่างอยใกล้กว่านะครับ ดงหลวง70กว่ากิโลเมตรนะครับ มีทางขึ้นเนินลงเนินของภูเขานะครับคุณผู้ชมซึ่ง โอ้วิวสวยมากครับคุณผู้ชมครับ ดูคุณผู้ชมดูนะครับวิวลงเนินนะครับทีนี้ อันนี้ห้วยชะนาค ชื่อลำห้วยนะครับ ห้วยชะนาค แถวนี้ภูเขาสวยครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็เข้าเขตจังหวัดมุกดาหารแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นมีป้ายเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เข้าเขตจังหวัดมุกดาหารนะครับวัดป่าภูผาพึ่งนะครับ2 กม.นะครับเขียนไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศครึมๆนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับคุณผู้ชม ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ